Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ ตอนนี้คุณลูกค้าทุกท่านอยู่กับ Deepal Maxtech Udon ธานีกับผมจตุพลผู้จัดการฝ่ายขาย และอยู่ภายในของน้องง่วงน้อง Lumin นะครับ ที่มีความสวยงามของตัวรถ และมีแคมเปญพิเศษ และมีความประหยัดมากๆ และมีความ ต้องเรียนแจ้งว่าช่วยประหยัดในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายน้ำมันที่เราเคยใช้ เพราะว่าเราชาร์จ 1 ครั้งสำหรับคันนี้เพียง 99 บาทในหน่วยไฟ 3.5 บาทต่อหน่วยนะครับ แล้วก็แลกกับ 301 กิโลเฉลี่ยกิโลเมตรละประมาณ 34 สตางค์เท่านั้นน้อยมากๆครับ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ครับจตุพลจะพามาดูในตัวรถนะครับ ที่สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจตัวรถ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในตัวรถนะครับ ผมจะไปแต่ละจุดครับ แล้วค่อยกลับมาที่จอนะครับ ตัวนี้เราคุ้นเคยครับ ไฟฉุกเฉิน แรงลมแอร์ อุณหภูมิของแอร์ อากาศหมุนเวียนภายใน และภายนอกอยู่ในชุดตรงนี้ครับ อันนี้ให้อากาศออกด้านนอก อันนี้เราคุ้นเคยละ ผมขออนุญาตข้ามในส่วนตรงนี้นะครับ และตรงนี้จะเป็น push start ของคันนี้นะครับ เหยียบเบรกและกดปุ่มก็จะกลายเป็น push start เลยนะครับ ช่องจ่ายกระแสไฟฟ้าตัว 12 โวลต์และ USB นะครับ ระบบเกียร์เป็นแบบหมุนโรเตอร์นะครับ เป็นเกียร์ถอยหลัง เกียร์ว่าง และเกียร์ D นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ครับ Eco และก็ Sport นะครับ ถ้าในโหมดของ Eco คันนี้จะสามารถวิ่งได้อยู่ในช่วงความเร็วประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเราเลือกเป็นโหมด S Sport นะครับ คันนี้จะสามารถวิ่งได้เร็วสุดถึง 109 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงส่วนด้านนี้จะเป็นปรับกระจกซ้ายและขวานะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น 2 ประตูนะครับ ล็อกรถและปลดล็อกรถสามารถใช้เซ็นทรัลล็อกผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ และเบรกมือนะครับ พวงมาลัย multifunction ครับที่เราเห็นนะครับ ก็คือเรากำลังจะพูดถึงว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะมีการเปลี่ยนเพลงนะครับ ไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ตรวจสอบ list เพลงนะครับ แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียง ตัวรูปไมค์นะครับ ใช้เชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันผ่านมือถือเพื่อเป็นคำสั่งเสียงนะครับ การดันขึ้นดันลงคือการลดเสียงเพลง และลดเสียงเพลง เพิ่มเสียงเพลงนะครับ ก็คือเป็นความอำนวยสะดวกในการที่เรากำลังขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน หน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้ว หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 7 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผม push start ให้คุณลูกค้าดูระบบไฟชุดเต็ม นะครับ แต่ผมจะปิดแอร์ลงก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องมีเสียงลมนะครับ ด้านขวามีอะไรบ้างครับ ด้านขวาจะมี ปุ่มด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงไฟให้คุณลูกค้าได้เห็นว่ามีอะไรบ้างในฟังก์ชัน ตัวด้านแรกครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คือปุ่มนี้เป็นรูปรถและรูปลำโพงนะครับทำงานตอนสถานะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังครับ จะมีเสียงสังเคราะห์ออกภายนอก เพื่อให้คนภายนอกได้ทราบครับว่าคนนี้กำลังถอยหลังอยู่เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ และให้ได้ทราบว่าคันนี้กำลังเข้าสู่ซองถอยหลัง แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังเพื่อที่จะเข้าช่องจอดนะครับ ให้คนรอบข้างได้รู้นะครับ เพราะว่าไม่มีเสียงเครื่องยนต์เพื่อความปลอดภัยตัวนี้เลยมีฟังก์ชันนี้ แต่ทุกครั้งที่เราทำงานตัวนี้จะทำงาน แต่ถ้าเรากดแล้วมีสีฟ้าขึ้นแบบนี้ แสดงว่ายกเลิกเสียงนะครับ ตอนที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังในฟังก์ชันนี้สามารถปิดและเปิดได้ สามารถลดความรำคาญของเสียงที่อยู่ภายนอกได้ แต่ถ้าเราปิดแล้วก็จะลดความปลอดภัยสำหรับบุคคลภายนอกลงนะครับ รูปสัญลักษณ์ตัวนี้คือระบบตรวจวัดลมยางครับ เวลาที่เรากดตรงนี้นะครับ หน้าจอจะมีการแสดงผลแบบนี้ นะครับ เอาไว้ตรวจเช็คสถานะว่าตัวลมยางของเราผิดปกติหรือเปล่าทุกครั้งที่กดนะครับ เพื่อตรวจสอบ แสดงว่าถ้าเรากดแล้ว ตัวหน้าจอหายไปในสัญลักษณ์ก็แสดงว่าลมยางยังอยู่ในสถานะปกติไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะไรนะครับ ตัวเซตด้านล่างปุ่มนี้นะครับ ในขณะที่เรากดซ้ำไปซ้ำมานะครับ หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ครับ จะแสดงสถานะของการใช้พลังงานกี่กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลนะครับ แล้วก็กำลังไฟที่ใช้ในขณะนี้นะครับ แล้วก็ เช่นเดียวกันครับกำลังไฟที่ใช้ในขณะนี้ได้หน่วยเป็นแอมป์นะครับ แล้วก็ระยะทาง trip A trip B ที่เราสามารถกดค้างที่ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นการยกเลิกในการที่เราเลือกที่เราใช้แล้ว แล้วเรากดค้างจะเป็นการยกเลิกนะครับ ตัวปุ่มด้านนี้เป็นปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าครับ คือเราต้องเรียนแจ้งว่ามี0ถึง5ระดับทำไมต้องมีให้ปรับครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสถานการณ์ครับ กรณีที่เรามีของเต็มรถ มีคนนั่งเต็มท้ายรถ มันทำให้ด้านหน้าของเรามันเงยขึ้น เราเลยมีปุ่มให้ปรับระดับ0คือปกติครับ ถ้าเราเริ่มระดับ 1 ไฟจะงุ้มลงเรื่อยๆ งุ้มลงต่ำลงมาเรื่อยๆ จนถึงระดับ 5 สูงสุด ให้เหมาะกับการใช้งานและวิสัยทัศน์ในการขับขี่เวลาที่เราขนของเยอะบรรทุกหนักให้ดีที่สุดครับ ต่อมานะครับในปุ่มตรงด้านนี้เราเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูด้านข้างนะครับเป็นระบบเขาเรียกว่าถ้าเรา ปลดล็อกคือกดตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราล็อกอยู่นะครับในด้านอื่นๆ เพียงแค่ดึงก้านนี้ 2 ครั้งจะเป็นกรณีที่เราต้องการเปิดประตูฉุกเฉิน ดังนั้นในกรณีที่เราไม่คาดฝันนะครับ ในระบบไฟฟ้าคันนี้ในรถไฟฟ้าคันนี้มีระบบ central lock แต่ถ้าดึงประตู 2 ครั้งแสดงว่าเราต้องการออกจากรถก็เป็นระบบความปลอดภัยที่ Lumin ติดตั้งมาให้แล้วนะครับแอร์แบ็กของเรามีทั้งหมดคู่หน้านะครับ2ตัวนะครับ และตัวหน้าจอกลางครับเห็นคันเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ มีการแสดงผลกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเส้นกะระยะด้วยนะครับ ในการทำงานสีเขียวโดยประมาณครับเขาจะอยู่ประมาณ 1.7 เมตรนะครับ แล้วก็ 1 เมตร แล้วก็ 50 เซนสุดท้ายสำหรับเส้นสีแต่ละเส้นสีในระยะห่างดังกล่าวนะครับ แล้วเราก็สามารถที่พอใกล้ระยะเสร็จเราจะรู้นะครับ ระยะว่าห่างประมาณกี่เซนโดยเซ็นเซอร์ถอยหลังจะทำงานนะครับ ใช้งานดีแล้วก็มีความชัดเจนของกล้องมองหลัง มาก ๆ เลยนะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวเข้าเกียร์กลับที่เกียร์เดิมก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับมีการเชื่อมต่อ Mirror Link ได้สำหรับ Lumin ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อจากมือถือลิงก์เข้าหน้าจอ หรือการใช้ Apple CarPlay นะครับ เราสามารถสะท้อนภาพจากโทรศัพท์มือถือเข้าที่หน้าจอได้ ในความหมายของการสะท้อนภาพจากมือถือเข้าที่หน้าจอได้ ก็หมายความว่าลูกค้าสามารถใช้งานในเรื่องของ การดูหนังฟังเพลงจากมือถือเราและแสดงภาพที่หน้าจอได้ นี่คือจุดเด่นของ Lumin ครับ ต้องบอกว่าอำนวยความสะดวกด้าน Entertainment มีความประหยัดและก็มีความน่ารักและที่สำคัญราคาน่ารักมาก ๆ เลยครับคุณลูกค้า วิทยุปกติครับ ดนตรี ดนตรีเราจะสามารถเลือกใช้ผ่านบลูทูธหรือวิทยุของตัวรถ หรือใช้ผ่านแอปพลิเคชัน หรือการใช้ผ่าน Mirror Link ก็สามารถเลือกฟังในระบบ Entertainment ได้ทั้งหมดนะครับ การระวางโทรศัพท์ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เรามาดูกันในส่วนของตรงนี้ครับ มีอะไรบ้าง ก็คือในเรื่องของการจัดการไฟล์ ถ้าเราเลือกตัวแรกนะครับ ลูกค้าสามารถเสียบ USB ครับเพื่ออ่านไฟล์เพลง วิดีโอภาพ และแสดงผลที่หน้าจอตัวนี้ได้ โดยเสียบ USB ทางช่องด้านนี้ ถ้าเรามีไฟล์เพลง ไฟล์หนังก็สามารถที่จะมาเปิดตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นไฟล์เอกสารที่เป็นรูปภาพ ก็สามารถเปิดตรงนี้อ่านได้เช่นกันนะครับ ยานพาหนะครับสามารถทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลย ส่วนแรกก็คือเรากำลังพูดถึงเรื่องของระบบ Follow Me Home ระบบนี้คืออะไรเวลาที่เราปิดคือไม่ใช้ แต่ผมอธิบายก่อนนะครับว่าตัวระบบ Follow Me Home คือระบบเวลาที่เราดับเครื่องยนต์แล้วนะครับ ต้องการให้ไฟส่องด้านหน้ารถเพื่อความปลอดภัยจะเปิดประตูบ้านหรือเพื่อความปลอดภัยต่างๆ เราสามารถเลือกให้ไฟค้างสูงสุดได้ 30 วิ 60 วิ และ 120 วิ โดยการทำงานถ้าเราจะใช้งานนะครับ หลังจากดับเครื่องนะครับ คุณลูกค้าก็เพียงแต่ บิดตรงก้านหน้านี้เป็นปิดไฟ อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็เปิดไฟและปิดไฟอีกครั้ง และเราก็สามารถออกไปนอกตัวรถโดยที่ไฟจะสว่างค้าง เพื่อที่จะส่งลูกค้าเข้าบ้าน ขออนุญาตแนะนำขั้นตอนการใช้อีกทีหนึ่งครับ เราจะเปิดไฟ และบิดปิดแบบนี้ Follow Me Home จะทำงานหลังจากดับรถ แต่ตอนนี้เราผม switch on อยู่นะครับ ซึ่งหมายความว่าระบบนี้คือหนึ่งในฟังก์ชันที่ช่วยส่องไฟสว่าง ค้างไว้ถึงแม้เราจะล็อกรถก็จะทำงานและจะดับเองอัตโนมัติตามที่การตั้งเวลาครับ พาหนะครับ เราจะมีเรื่องของปลดล็อกอัตโนมัติเมื่อกุญแจเข้าอยู่ใกล้รถเวลาที่เราเดินเข้ามาในระยะการทำงานอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ ตัวรถจะปลดล็อกเองนะครับ เราไม่ต้องคอยปลดล็อกอะไร แล้วก็ออกจากระยะห่างตัวรถนะครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้รถก็จะกลับมาล็อกเอง อันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกที่ดีมากๆเลยครับ โดยที่เอากุญแจไว้ในกระเป๋ากางเกงเท่านั้นหรือกระเป๋าถือนะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ ก็คือจะมีการทำงานเรื่องของลดความชื้นนะครับ เรื่องของเขาเรียกว่าเวลาที่เราขับรถอยู่แล้วจะถึงที่หมายแล้วตัวรถเนี่ยเรากำลังพูดถึงว่าถ้ามันเปิดแอร์เย็นฉ่ำตลอดเนี่ยอาจจะมีความชื้นสะสมนะครับ ในฟังก์ชันของตัวรถนะครับเขาจะมีฟังก์ชันเรื่องของระบายอากาศ และก็ลดความชื้นอัตโนมัติในระบบแอร์ด้วย และที่สำคัญมีคำอธิบายอยู่ด้านขวาด้วยนะครับ นี่คือด้านของฟังก์ชันนะครับ และการอัปเกรดก็คือเป็นการอัปเกรดหน้าจอนะครับ การตั้งค่าระบบมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเข้าไปดูกันนะฮะโอเค การตั้งค่าระบบนะครับก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อเรื่องของ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Bluetooth นะครับ ที่เราจะเชื่อมต่อจะจับคู่กับใครอะไรยังไงบ้างนะครับ ในการใช้งานของเครื่องไหน ถ้าเครื่องไหนที่เคยเชื่อมต่ออยู่แล้ว ก็น่าจะมีขั้นตอนของการเชื่อมต่ออัตโนมัติได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ ชื่อระบบของเราสังเกตตรงนี้นะครับ เวลาเชื่อมต่อเราจะชื่อว่า Lumin นะครับ ก็คือคันนี้นั่นเองนะครับ ระบบตรงนี้ก็คือการตั้งค่าภาษาได้ด้วยเป็นภาษาไทยอังกฤษและก็ภาษาจีนนะครับ หน้าจอกลางเรื่องของโหมดความสว่างครับ ต้องการความสว่างยังไงบ้าง หรือว่าเลือกเป็นอัตโนมัติเวลาถึงเวลากลางคืนเสร็จก็คือจะอยู่ในสถานะการ drop ไฟหน้าจอไม่ให้มีการรบกวนสายตานะครับ เล่นวิดีโอในขณะขับขี่ตั้งจอตรงนี้นะครับ ตั้งค่าตรงนี้ได้เลย เรายืนยันให้ใช้ได้เล่นวิดีโอในขณะขับขี่นะครับ ปุ่มด้านนี้ปิดหน้าจอนะครับเอฟเฟกต์การปิดหน้าจอเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ กดมาเลย หน้าจอดำโอเค หมายถึงว่าถ้าเราตั้งค่าในส่วนของเอฟเฟกต์การปิดหน้าจอในคลิปวิดีโอนี้จตุพลนะครับยังไม่ได้ลองดูว่าเป็นยังไง ถ้าผมขอติดคุณลูกค้าไว้เฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับ ในความหมายของดิจิตอลอนาล็อกแต่ว่าในความหมายของเอฟเฟกต์ในการปิดหน้าจอ ขออนุญาตติดคุณลูกค้าไว้ก่อนนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ เสียงประกอบนะครับก็คือสามารถตั้งค่าเสียงได้ คืนค่าเสียงได้ สนามเสียงของตัวตรงนี้ได้ว่าอยากจะให้ลำโพงมีสนามเสียงยังไง ต้องการเสียงแหลมเสียงกลางเรื่องของปรับระบบเสียงปรับตรงนี้ได้เลย แล้วน่าจะมีโหมดตรงนี้ให้เลือกนะครับผมลองกดก่อนอ๋อมีโหมดให้เลือกจริงๆครับคุณลูกค้าในการปรับเสียงมาตรฐานแจ๊สคลาสสิกและก็กำหนดเอง นะครับ ระบบเรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็จะถือว่าครบถ้วนในเรื่องของหน้าจอของ Lumin นะครับ แต่ว่าตัวนี้ของ Lumin นอกเหนือจากการแสดงผลต่างๆ ในการใช้งานมีความสะดวกสบายและ เช่นนะครับ ตัวนี้คือสถานะอยู่ใน Ready และเป็นโหมดสปอร์ต เวลาตอนนี้กี่โมงนะครับ อุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์วิ่งได้อีกกี่กิโล ระยะทางที่เราวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ เบรกมือไฟฟ้ายังทำงานอยู่ ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่ 1 แอมป์ระยะทางรวมทั้งหมด 12 กิโลเมตร เป็นการแสดงผลที่ครบถ้วนนะครับ และที่สำคัญตัวส่วนที่จตุพลบอกว่าคันนี้มองไม่เห็นก็คือนอกจากความสวยงาม แล้วยังมีระบบความปลอดภัยช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ABS ระบบป้องกันล้อล็อกตาย ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรก นะครับ ABS EBD EBA มีหมดนะครับ แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีหรือเราเรียกว่า traction control ก็ใส่เข้ามาแล้วก็ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ในคลิปวิดีโอนี้จตุพลจะพาดูด้านนอกแล้วก็รวมถึงอธิบาย ESP เพิ่มเติมเพราะว่า ESP คือระบบช่วยการทรงตัว คือหมายถึงว่าถ้าเราขับรถคันนี้อยู่ครับ ถ้าเสียการทรงตัวด้วยที่เราไม่ใช่นักขับขี่ หรือเราไม่ใช่คนขับรถเก่ง เราก็จะสามารถควบคุมตัวรถได้เขาจะมีเซ็นเซอร์จับแต่ละล้อครับว่าแต่ละล้อหมุนเท่ากันไหมเสียการทรงตัวยังไง และจะส่งแรงเบรกไปที่ล้อนั้นทันทีที่มีการลื่นไถลหรือเสียการทรงตัวตัวรถจะมีการระบบกล่องควบคุมที่คอยดูแลลูกค้า ถึงเราไม่ใช่นักขับเราก็สามารถควบคุมรถได้อยู่ครับนี่คือข้อดีของระบบความปลอดภัยช่วงล่างที่ Lumin มีมาให้ แล้วก็รวมถึงระบบออกตัวบนทางลาดชันคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยหมายความว่าถ้าออกตัวบนทางลาดชันขึ้นเนินเสร็จนะครับตอนที่เราเหยียบเบรกค้าง 3 วินาทีตัวรถจะไม่ให้รถถอยลงและขึ้นไปข้างบนอย่างเดียวนะครับนี่คือระบบออกตัวบนทางลาดชันคันนี้ก็มีมาให้แล้วพร้อมกับระบบตรวจวัดลมยางนะครับภายในในห้องโดยสารลูกค้าจะเห็นว่าหลังคาสูงนะครับสามารถรองรับคนที่สูง 180 นั่งข้างหลัง และยังเหลือพื้นที่มากๆนะครับในการใช้งานและมีความน่ารักของตัวรถ ก่อนจบคลิปวิดีโอนี้จตุพลจะพาดูรอบคันรถกันเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดับรถก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับน้อง Lumin ของเรา ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยนะครับ ไฟหน้าของเราเป็นโปรเจคเตอร์ไส้หลอดเป็นฮาโลเจนนะครับพร้อมกับเวลาที่แสดงไฟเลี้ยวจะแสดงตรงจุดตรงนี้และไฟหรี่ก็แสดงที่จุดตรงนี้ และนี่คือไฟหลักครับ ล้อขอบ 14 นิ้วนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 165 70 R14 นิ้วนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง 4.6 เมตรนะครับ และเป็น 2 ประตูด้วยนะครับ เห็นเล็กๆ แบบนี้ยังมีความจุท้ายรถอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับคุณลูกค้า สักครู่ครับ นี่เลยเก็บของได้แล้วเราก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ ถ้ากรณีที่เราพับเบาะแล้วก็จะมีความจุเพิ่มขึ้นไปถึง 580 ลิตรนะครับ ถ้ายังไม่พับเบาะจะอยู่ที่ 104 ลิตร เป็นรถที่น่ารักและเป็นรถไฟฟ้า 100%สามารถรองรับ DC ได้ถึง 35 กิโลวัตต์นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วถ้าเราในการชาร์จรับได้ 35 กิโลวัตต์จะใช้เวลาในการชาร์จนะครับ ในเรื่องของ fast charge ถ้าชาร์จปกติประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ ในสถานะ AC แต่ถ้าชาร์จ DC ก็อยู่ในช่วงประมาณ 30 นาทีในช่วง 30-80%ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มองรุ่นนี้อยู่นะครับ Deepal Maxtech Udon ธานียินดีต้อนรับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยครับ ขอบคุณครับ